สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ 18 ธันวาคม 2563 นะครับ วันนี้ แนะนำรถ 3 คันนะครับ คันแรกเป็น L4508DI นะครับ คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ คันที่2คันนี้ราคา 245,000 บาทนะครับ คันที่ 2 L3608 นะครับ <coughs> หัวมีนะครับพอดีรออะไรอยู่ครับ เปลี่ยนหัวให้ใหม่นะครับ ฝาครอบรถ คันนี้ ยางหน้าเปลี่ยนใหม่คู่หนึ่งนะครับ ราคา 260,000 บาทนะครับ รถสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เปลี่ยนหลังคาใหม่เบาะใหม่นะครับ คันนี้เป็น KRT 140 นะครับ PTO นะครับ ใบดานผาน 3 ราคา 79,000 ครับ เดี๋ยวมาดูคันแรกนะครับ คันแรกนี้ <coughs> L4508DI นะครับ สภาพยางหน้าประมาณ 80% ยางหลัง 70% นะครับ รถเดิมแห้งดีนะครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยตัดนะครับไมล์อยู่ที่ 3,800 นะครับ หัวไม่บุบ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับท้าย ชุดท้ายแห้งดีนะครับ <coughs> ผานดีนะครับผานหุยใบเต็มนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ไฮดรอลิกดีนะครับ อันหลังขึ้นปกตินะครับ เช็คสภาพเก็บรั่วซึมให้นะครับคันนี้ 245,000 บาทนะครับ ลองดูนะครับ L4508DI นะครับ แรงดีนะครับ ดินแข็งมากนะครับแรง เครื่องดีนะครับ อันนี้ เครื่องดีไม่มีควันนะครับตอนนี้เครื่องดีนะ สภาพสวยพร้อมใช้งานมากนะครับคันนี้ แล้วดูเครื่องยนต์นะครับ น้ำปกตินะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับตอนนี้เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ คลัตช์ก็ยังไม่เคยนะครับ แรงดีอยู่นะครับ ท้ายจุดอะไรดีนะครับ หัวดีนะครับ ดูท้ายนะครับ ท้ายก็สวยนะครับ สีเดิมนะครับมีผุนิดนึงครับ245,000 บาทนะครับคันนี้ สนใจก็เบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 ครับ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปนะครับ ครับมาดูคันนี้นะครับ คันนี้ฝาครอบเครื่องมีอยู่นะครับของใหม่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับรออะไรอยู่นิดนึงครับเลยยังไม่ทันประกอบ ยางหน้าเปลี่ยนคู่ใหม่คู่หนึ่งนะครับ สตาร์ทเลย เครื่องดี เครื่องดีนะครับ ไฮดรอลิกปกติ ไฮดรอลิกปกตินะครับล้อขึ้นสูง อันนี้รถ พร้อมใช้งานนะครับยางหลังก็อยู่ที่ 60% ลอง ดูการทำงานนะครับ เข้าดีนะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 260,000 บาทนะครับ มี อุปกรณ์ครบนะครับ ใบดันผานพวนนะครับฝาครอบเครื่องมีนะครับมี รอไหลอยู่อะไรเอามา ดันให้ดูนะครับ รถกำลังดีนะครับเครื่องแรงดีครับ เปลี่ยนยางหน้าให้คู่หนึ่งนะครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ 085-087-6581 นะครับดูรถทดลองขับได้ที่อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ชมรถรอบคันนะครับ ใบผานเป็น DH 225 EPO นะครับ <coughs> ใบ มีแหว่งใบหนึ่งเดี๋ยว <coughs> แถมใบให้ครับ อันนี้ ท้ายแห้งดีนะครับ ETO ไม่เคยใช้งานนะครับอันนี้ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับของใหม่ น้ำปกตินะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ฝาครอบเครื่อง เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ใสนะครับไม่มีไอนะครับเครื่อง คานล่างสีสวยนะครับ ยางนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกหมากเปลี่ยนใหม่นะครับ ฝาไม่มีผุนะครับ ท้ายก็แห้งดีนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ให้2เส้นนะครับแต่ว่ายังไม่ทันเปลี่ยน เส้นหนึ่ง ล้อแน่นนะครับล้อแน่นโฟวินแน่นอยู่นะครับ ไปดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้ล้อแน่นนะครับโฟวินก็แน่นนะครับ ไม่ก่อนนะครับลูกปืนแน่น สนใจก็ 085-087-6581 นะครับคันนี้ 260,000 บาทนะครับ เดี๋ยวไปชมคันต่อไปนะครับอีกคันหนึ่ง KRT สตาร์ทแบตเตอรี่ดีนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไฮดรอลิกมีด้านหน้านะครับมีด้านหน้ามีผาน3คันนี้ขายตามสภาพ 79,000 ครับ เปลี่ยนเบาะให้ใหม่ แล้วนะครับ KRT มี PTO ติดตัวตัดหญ้าได้นะครับ รถสูบเดียวขับเคลื่อน2ล้อนะครับ รุ่นนี้ก็เป็น6เกียร์เดินหน้า ถอยหลัง2เกียร์นะครับ เครื่อง KRT สตาร์ทมือใช้สวิตช์ ไขสวิตช์กุญแจนะครับสตาร์ท เครื่องดีนะครับยางหน้าดีนะครับยางหน้าใหม่ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ หางก็หางดีอยู่นะครับเป็นฐาน3ยางหลังโล้นสักหน่อยนะครับ สนใจก็เบอร์โทรศัพท์ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับคันนี้ 79,000คันนี้ ก็ไม่ไกล ไม่ไกลส่งฟรีนะครับ ส่งก็ปกติ300 กิโลเมตรครับ ราคาก็ต่อรองได้หรือไม่เอาอุปกรณ์ตัดออก ลดให้ได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ